วันถัดมาค่ะ คุณทิวาบริบูรณ์ค่ะ หมายเลข 8 ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แข่งตัดผมระดับประเทศครั้งแรกของพี่แมน และนี่ก็คืออาจารย์กับน้องๆที่มาคอยให้กำลังใจพี่แมนนะครับ พอมาถึงพี่แมนก็มาลงชื่อเข้าแข่งขันกันก่อนเลยครับ พี่แมนได้เป็นหมายเลข8นะครับทุกคน และก็ได้รับป้ายของตัวเองนะครับกับเกียรติบัตรไว้รอเลย ใครที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันได้เกียรติบัตรกันทุกคนนะครับ เนี่ยฮะป้ายชื่อของพี่แมนเท่ไหมล่ะครับ มาแต่เช้านะครับหิวก็เลยต้องเติมพลังกันก่อนสักหน่อย งานนี้ใหญ่มาก เป็นการตัดผมแข่งขันระดับประเทศเลย เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูในงานกันเลยนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน เนี่ยครับทุกคน โอ้โห บูธเยอะมาก และนี่ก็จะเป็นช่วงที่กำลังแข่งขันสักปากกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่พี่แมนจะต้องเข้าแข่งขันตัดผมนะฮะ และข้างหน้านี้ก็จะเป็นการแข่งขันสัก tattoo นะครับ นี่นะครับทุกคน อาจารย์ของพี่แมนได้ขึ้นรับรางวัลด้วย อย่างโคตรตึงอะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ที่ได้แชมป์แต่งหน้าเจ้าสาวของปีที่แล้วนะครับ พี่แกได้แชมป์ประเทศไทยด้วย โอ้โห ยังเก่ง และที่สำคัญคนอำเภอเดียวกันด้วยครับ มาครับถึงเวลาที่พี่แมนจะเข้าแข่งขันแล้ว ตอนที่พี่แมนเข้าไปนะครับ พี่แมนไม่มีความตื่นเต้นเลยครับ แล้วก็มั่นใจมากว่าจะต้องทำให้ได้ และแล้วเวลาแข่งขัน 18 นาทีก็เริ่มขึ้นแล้วครับทุกคน ทุกคนก็รีบจัดการถูๆไถๆกันเลยครับ ที่พี่แมนมาแข่งก็จะเป็น fast fade นะครับ คนที่เป็นหัวหุ่นให้พี่แมนก็จะเป็นน้องชายของพี่หนูนานะฮะ ตั้งแต่นายออกทหารมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทรงสักทีเลยครับ พี่แมนจับตัดทรงนี้ตลอดเลย หลายเดือนแล้วด้วย ตอนนี้พี่แมนก็ได้ครึ่งทางแล้วนะฮะทุกคน และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ พอเขาบอกว่าเหลือ 5 นาทีสุดท้ายพี่แมนก็ใจเต้นแรงมากเลยครับ พี่แมนมือสั่นเอาเรื่องอยู่ครับ ตอนแรกก็มั่นใจนะครับว่าไม่ตื่นเต้นแน่นอน พอเขาบอกว่าเหลือเวลา 5 นาทีสุดท้ายพี่แมนก็ตื่นเต้นอัตโนมัติไปเลยครับ และแล้วก็หมดเวลาครับ แต่พี่แมนก็คิดว่ารวมๆแล้วงานก็ออกมาดีอยู่นะครับ ตื่นเต้นมายังไงก่อน พี่แมนอยากจะบอกว่าเสียดายมาก ตอนที่กรรมการเข้ามาตรวจนะครับ พี่แมนก็ยืนลุ้นมากๆเลย พี่แมนภาวนาว่าหวังว่าให้โดนใจกรรมการสักหน่อย แต่ละคนก็ตัดดีๆกันทั้งนั้นเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาประกาศผลแล้วครับทุกคน ขั้นตอนแรกก็จะประกาศแต่งหน้าเจ้าสาว แล้วก็สักปากสักคิ้วสัก tattoo นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการแข่งขันตัดผมของพี่แมนครับ
วันถัดมาค่ะ คุณทิวาบริบูรณ์ค่ะ หมายเลข 8 ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห ทุกคน พี่แมนก็ไม่คิดว่าพี่แมนจะได้รับรางวัลกับเขาครับ ถึงจะไม่ได้ติด1ใน 3 แต่พี่แมนก็ได้รางวัลชมเชยนะครับ และนี่ก็คนได้ที่1นะฮะ ดีใจด้วยนะครับผม พอประกาศผลเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปร่วมกันหน้าเวทีเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูสิครับ คนได้รับรางวัลมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย การแข่งขันระดับประเทศเป็นครั้งแรกที่พี่แมนได้มา และพี่แมนก็ได้รางวัลกลับไปด้วย ทุกคนคิดว่าพี่แมนเจ๋งไหมครับ และแล้วเราก็ทำได้แล้วครับ ได้ถ้วยรางวัลกลับไปด้วย มีใครฝันอยากเป็นช่างตัดผมแบบพี่แมนบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย